กล้องโทรทรรศน์อวกาศโรมันที่กำลังจะมาถึงของ NASA สามารถถ่ายภาพทุ่งลึกอัลตร้าฮับเบิลได้ 100 ภาพในคราวเดียว ภาพประกอบนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ของการสังเกตการณ์สนามลึกพิเศษของกล้องโทรทรรศน์อวกาศโรมันในทุ่งลึกนักดาราศาสตร์จะรวบรวมแสงจากท้องฟ้าเป็นระยะเวลานานเพื่อเผยให้เห็นวัตถุที่จางที่สุดและอยู่ไกลที่สุด มุมมองนี้มีศูนย์กลางอยู่ที่ฮับเบิลอัลตร้าดีฟฟิลด์มีกรอบสีน้ำเงิน ซึ่งแสดงถึงภาพที่ลึกที่สุดของจักรวาลที่มนุษย์เคยทำได้ที่ความยาวคลื่นอัลตราไวโอเลตที่มองเห็นได้และใกล้อินฟราเรด 2 อินเซตเผยรายละเอียดที่น่าทึ่งของกาแลคซีภายในสนาม นอกเหนือจากทุ่งลึกอัลตร้าฮับเบิลแล้วการสังเกตการเพิ่มเติมที่ได้รับในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมาได้เติมเต็มพื้นที่โดยรอบการสังเกตของฮับเบิลที่กว้างขึ้นเหล่านี้เผยให้เห็นกาแลคซีมากกว่า 265,000 แห่งแต่ตื้นกว่าสนามอัลตร้าดีฟของฮับเบิลมากในแง่ของกาแลคซีที่อยู่ไกลที่สุดที่สังเกตได้ ภาพฮับเบิลเหล่านี้ซ้อนทับในมุมมองที่กว้างขึ้นโดยใช้ข้อมูลพื้นดินจากการสำรวจท้องฟ้าแบบดิจิทัล โครงร่างสีส้มแสดงมุมมองของกล้องโทรทรรศน์อวกาศแนนซี่เกรซโรมันของ NASA ที่กำลังจะมาถึงเครื่องตรวจจับ 18 เครื่องของโรมันจะสามารถสังเกตเห็นพื้นที่บนท้องฟ้าที่ใหญ่กว่าฮับเบิลอัลตร้าดีฟฟิลด์อย่างน้อย 100 เท่าในคราวเดียวโดยมีความคมชัดเช่นเดียวกับกล้องฮับเบิล เครดิต NASA ESA และ A โคเอเคมัวไซ รับทราบ การสำรวจท้องฟ้าแบบดิจิทัล โรมันอัลตร้าดีฟฟิลด์จะรวบรวมกาแลคซีหลายล้านแห่งรวมถึงบางแห่งที่หายากและอยู่ไกลที่สุด ในปี 1995 กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลจ้องมองท้องฟ้าที่ว่างเปล่าเป็นเวลา 10 วันติดต่อกันภาพดีฟฟิลด์ที่เกิดขึ้นได้จับภาพดาราจากไกลโพ้นที่มองไม่เห็นก่อนหน้านี้นับพัน การสังเกตที่คล้ายกันได้เกิดขึ้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมารวมถึงการเปิดรับแสงที่ยาวที่สุดและลึกที่สุดนั่นคือฮับเบิลอัลตร้าดีฟฟิลด์ตอนนี้นักดาราศาสตร์กำลังมองไปข้างหน้าในอนาคตและความเป็นไปได้ที่เปิดใช้งานโดยกล้องโทรทรรศน์อวกาศแนนซี่เกรซโรมันของ NASA กล้องโทรทรรศน์อวกาศโรมันจะสามารถถ่ายภาพพื้นที่บนท้องฟ้าที่มีขนาดใหญ่กว่ากล้องฮับเบิลถึง 100 เท่าด้วยความคมชัดระดับเดียวกัน ด้วยเหตุนี้โรมันอัลตร้าดีฟฟิลด์จะรวบรวมกาแลคซีนับล้านรวมถึงนับร้อยที่ย้อนกลับไปเพียงไม่กี่ร้อยล้านปีหลังจากเกิดบิ๊กแบง การสังเกตดังกล่าวจะกระตุ้นให้เกิดการสืบสวนใหม่ในหลายๆด้านวิทยาศาสตร์ตั้งแต่โครงสร้างและวิวัฒนาการของจักรวาลไปจนถึงการก่อตัวของดาวในช่วงเวลาของจักรวาล แอนิเมชันการซูมออกนี้เริ่มต้นด้วยมุมมองของ Hubble Ultra Deep Field มีกรอบเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งแสดงถึงภาพเหมือนของจักรวาลที่ลึกที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยมีมาในช่วงคลื่นอัลตราไวโอเลตที่มองเห็นได้และใกล้อินฟราเรด จากนั้นมุมมองจะขยายออกเพื่อแสดงการสำรวจท้องฟ้าบริเวณนั้นของฮับเบิลให้กว้างขึ้น โครงร่างสีขาว ซึ่งจับภาพกาแลคซีประมาณ 265,000 แห่งในภาพโมเสกขนาดใหญ่เมื่อขยายเพิ่มเติมเราจะเห็นข้อมูลฮับเบิลซ้อนทับบนมุมมองพื้นฐานโดยใช้ข้อมูลจากการสำรวจท้องฟ้าแบบดิจิทัล โครงร่างสีส้มแสดงมุมมองของกล้องโทรทรรศน์อวกาศแนนซี่เกรซโรมันของ NASA ที่กำลังจะมาถึงเครื่องตรวจจับ 18 เครื่องของโรมันจะสามารถสังเกตเห็นพื้นที่บนท้องฟ้าที่ใหญ่กว่าทุ่งลึกอัลตร้าฮับเบิลอย่างน้อย 100 เท่าในคราวเดียวโดยมีความคมชัดเช่นเดียวกับกล้องฮับเบิล หนึ่งในภาพที่โดดเด่นที่สุดกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลเป็นฮับเบิลอัลตร้าลึกสนามซึ่งเปิดตัวกาแล็กซี่มากมายทั่วจักรวาลยืดกลับไปภายในไม่กี่ร้อยล้านปีของบิ๊กแบง ฮับเบิลมองดูท้องฟ้าที่ดูเหมือนว่างเปล่าเป็นเวลาหลายร้อยชั่วโมงเริ่มต้นในเดือนกันยายนพ.ศ. ศาลา 2546 และนักดาราศาสตร์ได้เปิดเผยพรมกาแลคอซีในปี 2547 โดยมีการสังเกตการเพิ่มเติมในปีต่อๆมา กล้องโทรทรรศน์อวกาศแนนซี่เกรซโรมันที่กำลังจะมาถึงของ NASA จะสามารถถ่ายภาพพื้นที่บนท้องฟ้าที่มีขนาดใหญ่กว่ากล้องฮับเบิลอย่างน้อย 100 เท่าด้วยความคมชัดเท่ากันในบรรดาการสังเกตการจำนวนมากที่จะเกิดขึ้นจากมุมมองกว้างๆของจักรวาลนี้นักดาราศาสตร์กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้และศักยภาพทางวิทยาศาสตร์ของกล้องโทรทรรศน์อวกาศโรมันทุ่งลึกพิเศษ การสังเกตดังกล่าวสามารถเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆเกี่ยวกับวัตถุต่างๆตั้งแต่การก่อตัวของดาวในช่วงที่จักรวาลยังเยาว์วัยไปจนถึงการที่ดาราจักรรวมกลุ่มกันในอวกาศ โรมันจะเปิดใช้วิทยาศาสตร์ใหม่ในทุกด้านของฟิสิกส์ดาราศาสตร์ตั้งแต่ระบบสุริยะไปจนถึงขอบจักรวาลที่สังเกตได้ เวลาส่วนใหญ่ในการสังเกตการณ์ของชาวโรมันจะทุ่มเทให้กับการสำรวจท้องฟ้ากว้างๆอย่างไรก็ตามชุมชนดาราศาสตร์ทั่วไปจะมีเวลาสังเกตการณ์บางส่วนเพื่อขอโครงการอื่นๆนักดาราศาสตร์กล่าวว่าสนามลึกพิเศษของโรมันสามารถสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนวิทยาศาสตร์ได้อย่างมาก ในฐานะแนวคิดวิทยาศาสตร์ชุมชนอาจมีผลตอบแทนทางวิทยาศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นจากการสังเกตการณ์ในสนามลึกพิเศษโดยโรมัน เราต้องการให้ชุมชนดาราศาสตร์มีส่วนร่วมในการคิดหาวิธีที่พวกเขาสามารถใช้ประโยชน์จากความสามารถของโรมันได้ อันตันโคเอเคมัวจากสถาบันวิทยาศาสตร์กล้องโทรทรรศน์อวกาศในบัลติมอร์รัฐแอร์มอริแลนด์กล่าวโคเอเคมัวนำเสนอแนวคิดพิเศษของโรมันในการประชุมครั้งที่ 237 ของสมาคมดาราศาสตร์อเมริกันในนามของกลุ่มนักดาราศาสตร์ที่ครอบคลุมสถาบันมากกว่า 30 แห่ง ตัวอย่างเช่นสนามลึกพิเศษของโรมันอาจคล้ายกับฮับเบิล Ultra Deep Field โดยมองไปในทิศทางเดียวเป็นเวลา 200-300 ชั่วโมงเพื่อสร้างภาพที่มีรายละเอียดมากของวัตถุที่อยู่ห่างไกลและจางมาก แต่ในขณะที่ฮับเบิลกวาดล้างกาแลคซีหลายพันแห่งด้วยวิธีนี้โรมันจะรวบรวมหลายล้าน ด้วยเหตุนี้มันจะเปิดใช้งานวิทยาศาสตร์ใหม่ๆและปรับปรุงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลอย่างมากมาย โครงสร้างและประวัติศาสตร์ของจักรวาล บางทีสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือความเป็นไปได้ในการศึกษาเอกภพในยุคแรกๆซึ่งสอดคล้องกับกาแลคซีที่อยู่ห่างไกลที่สุด กาแลคซีเหล่านั้นก็หายากเช่นกันตัวอย่างเช่นมีเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นที่เห็นในทุ่งลึกอัลตร้าฮับเบิล ด้วยมุมมองที่กว้างของโรมันและข้อมูลอินฟราเรดใกล้ที่มีคุณภาพใกล้เคียงกับของฮับเบิลทำให้สามารถค้นพบกาแลคซีที่อายุน้อยที่สุดที่อยู่ห่างไกลที่สุดเหล่านี้ได้หลายร้อยหรืออาจเป็นพันๆแห่งสลับไปมาท่ามกลางกาแล็กซี่อื่นๆนั่นจะช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถวัดได้ว่าพวกมันรวมกลุ่มกันอย่างไรในอวกาศตลอดจนอายุของพวกมันและดาวของพวกมันก่อตัวอย่างไร โรมันจะให้การทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพกับกล้องโทรทรรศน์ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตทั้งบนพื้นดินและในอวกาศรวมถึงกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บของ NASA และอื่นๆด้วย นายโคเคมอร์กล่าว เมื่อก้าวไปข้างหน้าในช่วงเวลาจักรวาลโรมันจะรับกาแลคซีเพิ่มเติมที่มีอยู่ประมาณ 800 ล้านถึง 1,000 ล้านปีหลังจากเกิดบิ๊กแบงในเวลานั้นกาแลคซีเพิ่งเริ่มรวมกลุ่มกันเป็นกระจุกภายใต้อิทธิพลของสสารมืดในขณะที่นักวิจัยได้จำลองกระบวนการสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่นี้สนามลึกพิเศษของโรมันจะให้ตัวอย่างโลกแห่งความเป็นจริงเพื่อทดสอบการจำลองเหล่านั้น การก่อตัวของดาวในช่วงเวลาจักรวาล จักรวาลในยุคแรกยังประสบกับการก่อตัวของดาวอีกด้วย ดาวฤกษ์เกิดในอัตราที่เร็วกว่าที่เราเห็นในปัจจุบันหลายร้อยเท่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักดาราศาสตร์มีความกระตือรือร้นที่จะศึกษา รุ่งอรุณของจักรวาล และเที่ยงจักรวาล ซึ่งรวมเวลา 500 ล้านถึง 3,000 ล้านปีหลังจากการก่อตัวของดาวฤกษ์ส่วนใหญ่เกิดขึ้นรวมทั้งเมื่อหลุมดำมวลมหาศาลมีการเคลื่อนไหวมากที่สุด เนื่องจากมุมมองของโรมันมีขนาดใหญ่มากเกมจึงจะเปลี่ยนไป เราจะสามารถสุ่มตัวอย่างไม่เพียงแค่สภาพแวดล้อมเดียวในมุมมองที่แคบ แต่เป็นสภาพแวดล้อมที่หลากหลายที่ถ่ายด้วยมุมมองที่กว้างไกลของโรมันแทน สิ่งนี้จะช่วยให้เราเข้าใจได้ดีขึ้นว่าการก่อตัวของดาวเกิดขึ้นที่ไหนและเมื่อใด สังกีตา มาโลตราจาก NASA Goddard Space Flight Center ในเมืองกรีนเบิลรัฐแอร์มอริแลนด์อธิบายมาโลตราเป็นผู้ร่วมวิจัยในทีมสืบสวนวิทยาศาสตร์ของโรมันที่ทำงานเกี่ยวกับรุ่งอรุณของจักรวาลและเป็นผู้นำโปรแกรมที่ทำสเปกโทรสโคปีเชิงลึกร่วมกับฮับเบิลเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับกาแลคซีอายุน้อยที่อยู่ห่างไกล นักดาราศาสตร์กระตือรือร้นที่จะวัดอัตราการก่อตัวของดาวในยุคที่ห่างไกลนี้ซึ่งอาจส่งผลต่อปัจจัยหลายประการเช่นปริมาณของธาตุหนักที่สังเกตได้ อัตราการก่อตัวของดาวอาจขึ้นอยู่กับว่าดาราจักรอยู่ภายในกระจุกดาวขนาดใหญ่หรือไม่โรมันจะสามารถถ่ายภาพสเปกตรัมที่เลือนลางซึ่งจะแสดงลายนิ้วมือที่แตกต่างกันขององค์ประกอบเหล่านี้และให้ระยะทางที่แม่นยำ เรียกว่าเรดชิฟต์ของกาแลคอซี ผู้เชี่ยวชาญด้านประชากรอาจถามว่ามีความแตกต่างอะไรบ้างระหว่างผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่กับผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตชานเมืองหรือชนบท เช่นเดียวกับนักดาราศาสตร์ที่เราสามารถถามได้ว่าดาราจักรที่ก่อตัวเป็นดาวฤกษ์ที่มีการใช้งานมากที่สุดอาศัยอยู่ในบริเวณที่มีกระจุกมากๆหรืออยู่ที่ขอบของกระจุกดาวหรืออาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยว มาโลตรากล่าว ข้อมูลขนาดใหญ่และการเรียนรู้ของเครื่องหนึ่งในความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของภารกิจของโรมันคือการเรียนรู้วิธีวิเคราะห์ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่มากมายในชุดข้อมูลสาธารณะที่จะสร้างขึ้น ในแง่หนึ่งโรมันจะสร้างโอกาสใหม่ๆไม่เพียงแต่ในแง่ของการครอบคลุมท้องฟ้าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการขุดข้อมูลด้วย เขตข้อมูลลึกพิเศษของโรมันจะมีข้อมูลเกี่ยวกับกาแล็กซีหลายล้านแห่งซึ่งมากเกินกว่าที่นักวิจัยจะศึกษาได้ในแต่ละครั้ง การเรียนรู้ของเครื่องซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของปัญญาประดิษฐ์จำเป็นในการประมวลผลฐานข้อมูลขนาดใหญ่ แม้ว่านี่จะเป็นความท้าทายแต่ก็มีโอกาสเช่นกัน คุณสามารถสำรวจคำถามใหม่ๆที่คุณไม่สามารถตอบได้ก่อนหน้านี้ โคเอเคมัวร์กล่าว ศักยภาพในการค้นพบที่เปิดใช้งานโดยชุดข้อมูลขนาดใหญ่จากภารกิจของโรมันอาจนำไปสู่ความก้าวหน้าในความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลนอกเหนือจากที่เราคาดไม่ถึงในปัจจุบัน โคเอเคมัวร์กล่าวเสริม นั่นอาจเป็นมรดกอันยาวนานของโรมันสำหรับชุมชนวิทยาศาสตร์ ไม่เพียงแต่ในการตอบคำถามวิทยาศาสตร์ที่เราคิดว่าเราสามารถตอบได้ แต่ยังรวมถึงคำถามใหม่ๆที่